สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้งสี่นอยเนาะชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลย้อนกันหน่อยนะคะพี่พี่จ๋ามาดูผลย้อนกันหน่อยเนาะ อ่ะสำหรับของวันที่หกนะคะในสูตรนี้วันที่หกนะคะก็เข้าเนาะพี่พี่จ๋าเข้าในแปดสี่แล้วก็อ่าสามหกนะคะในรอบ วี ไอ พี เนาะอ่าสำหรับของวันที่หกนะคะสำหรับของวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดก็จะมาในรอบพิเศษนะคะพี่พี่จ๋ามาในรอบพิเศษ อ่าตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยเนาะอ่าชอบ แบบนี้ตามแบบนี้นะคะพี่พี่จ๋าแต่ว่าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับของเมื่อวานมาดูผลกัน ของเมื่อวานนะคะพี่พี่จ๋าอ่าเมื่อวานตัวจับคู่แอดก็หลุดไปเนาะในรอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งหกสี่ล่างสามห้าดูแอดให้เด่นที่ห้าเนี่ยตัวเด่นสุดถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็จะได้ในตัวนี้นะคะสามห้า ทั้งสามทั้งห้าเลยตัวเด่นมาสี่ก็มานะคะตัวเด่นทั้งสามตัวที่แอดบอกให้นำไปวิ่งไปรูดมาหมดเลยนะคะตัวเด่นสำหรับในรอบพิเศษห้าเก้าแปดล่างเก้าหกแอดหลุดไปในรอบปกตินะคะสองหนึ่งห้าล่างสองแปดดู ห้ามาแต่แอดตัวไหนตัดออกมาหมดเลยพี่น้องจ๋าดูในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ห้าแปด อ่าล่างเจ็ดหนึ่งแอดหลุดนะคะตัวที่แอดจับคู่ให้คัดให้หลุดนะคะเฉพาะสายวิ่งสายรูดมานะคะโดยเฉพาะตัวเด่นที่แอดให้ไปวิ่งรูดคือห้านะคะ ห้านี้ก็จะมาทั้งสี่หน่อยเลยแต่ว่าในรอบพิเศษมาในหลักร้อยนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำห้าไปเป็นแนวทาง อาจจะได้ทั้งสามห้าหนึ่งห้าห้าแปด นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่เก้านะคะพี่ๆจ๋า อ่ะอย่างนี้เนาะตัวจับคู่แอดพลาดนะคะวันนี้อ่ะรอบนี้ขอแก้มือนะคะวันที่เก้านะคะมาเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะหรือใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะอันนี้เป็นกลุ่มช่องทาง อ่าช่องใหญ่นะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยเด้อพี่ๆจ๋าแนวทางอ่า ของแอดในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะอ่าแล้วก็ชุดสายวิ่งสายรูดถ้าใครชอบแยกเป็นหน่อยๆนะคะในกลุ่มได้เลยอ่ะมาจับ สำหรับของวันที่เก้ากัน วันที่เก้านะคะ ตัวเด่นสุดเลยนะคะพี่พี่จ๋าเด่นสุดเลยแอดให้เด่นไปที่หนึ่งเด้อถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนำหนึ่งนะคะก็สีน้อยเหมือนเดิมเนาะตัวรองลงมานะคะพี่พี่จ๋าตัวรองลงมาก็คือแปด อ่า แล้วก็ สองนะคะสามตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะหรือว่าจะจับวินในสามตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่ะตัวเด่นทั้งหมดเลยนะคะอ่ะสำหรับเด่นที่หนึ่งมีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับเด่นที่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นที่หนึ่งแอดก็จะมี หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ เด่นที่แปด แปด หนึ่ง แปด สาม เด่นที่สองนะคะเด่นที่สองมี สอง ศูนย์ สอง สี่เด้อพี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นว่าอาจะเน้นไปในตัวไหนมีตัวที่ เหมือนกันหรือเปล่าชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันเด้อว่าจะมาตัวไหนยังไงนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะอ่าสำหรับตัวเด่นในสามตัวนี้นำไปวิ่งไปรูดได้เลยเด่นสุดก็คือหนึ่งนะคะ อ่ะตัวที่แอดเน้นตัวที่แอดเน้นในหลักหนึ่งนะคะก็คือหนึ่ง หกหรือหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้านี่ก็อ่าคำนวณออกมามีเหมือนกันนะคะอ่าประกบกับหัวด้วยเด้อพี่พี่จ๋า อ่าระวังก็จะมากระดกหัวนะคะสำหรับแปดนี่เลยแอดก็เน้นไปที่แปด หนึ่ง ส่วนสองนะคะส่วนสองแอดเน้นไปที่ สอง สี่นะคะพี่พี่จ๋าอ่ามีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะหนึ่ง หกหรือหนึ่ง เก้านะคะ อ่ะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่สำหรับท่านที่เป็นกำลังใจให้แอดทั้งสองช่องทางด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ